เฮ้ย yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Zenless Zone Zero นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือ qingyi นั่นเอง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆว่า qingyi น่าสุ่มมากน้อยแค่ไหน และสายฟรีควรสุ่มหรือข้ามดีล่ะ ก่อนที่จะรับฟังในส่วนของตัวละคร qingyi นั้น รบกวนกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปดูในเพจเกม Zenless Zone Zero มานะครับ ปรากฏว่าได้เผยตัวละครใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ qingyi นั่นเองนะครับ น่าจะเข้าตู้ต่อไปแน่นอน 100% ก็นับเวลาถอยหลังรอได้เลยนะครับ ประมาณ 10 วันก็จะเข้าสู่ patch 1.1 แล้วนะครับสำหรับตัวละคร qingyi นั้นนะครับ เป็นตัวละครสาย stun ธาตุไฟฟ้า สามารถใช้ dash เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมและเติมเต็มช่องว่างเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง มี skill ด้านบนให้ดูด้วยนะครับ เหมือนเสือติดปีกความเสียหาย stun สูง โดย qingyi นั้นนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษด้านการ stun สามารถที่จะสะสม dash ผ่านการโจมตีต่างๆ และปล่อยการโจมตีปกติแบบชาร์จพิเศษ โดยจะสามารถซ้อนทับตัวคูณ stun damage เพื่อสร้างตัวคูณ stun damage ปริมาณสูงให้กับทั้งทีมได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวคูณ stun damage ของ qingyi เนี่ยมีผลกับการโจมตีทุกประเภท ดังนั้นจึงสามารถร่วมมือกับ agent ส่วนใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะเมื่อ qingyi เผชิญหน้ากับศัตรูร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่มีคุณสมบัติโจมตีรุนแรง ที่สร้างโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมแก่ศัตรูที่อยู่ในสภาวะ stun ก็จะปล่อยพลังที่แข็งแกร่งขึ้น สรุปก็คือ qingyi เนี่ยสามารถที่จะไปกับตัวละครสายโจมตีรุนแรงอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ได้หมด เวลาศัตรูติด stun ปุ๊บเราก็จะสลับตัวเป็นสายโจมตีรุนแรงเข้ามาโจมตีศัตรูเนาะช่วงนั้นแหละศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว การต่อสู้ราบรื่นไร้อุปสรรคล้อมโจมตีอย่างว่องไวและรวดเร็ว ในระหว่างการต่อสู้เนี่ย qingyi สามารถที่จะโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องได้อย่างว่องไวและรวดเร็ว เมื่อศัตรูไม่สามารถต้านทานได้ จะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเธอเนี่ยมีโอกาสในการปรับทีมและฟื้นฟูพลังกันอีกครั้ง ก็คือจะเป็นสายแบบโจมตีไวนั่นเองนะครับ น่าจะเล่นมันอยู่นะตัวนี้นะ เอาชนะวิกฤตได้ โจมตีปิดฉากฉับพลัน ใจเย็นและสงบไม่ตื่นตระหนกกับการเปลี่ยนแปลง แม้ในช่วงเวลาวิกฤต qingyi ก็สามารถที่จะเอาชนะได้ เมื่อ qingyi ถูกศัตรูโจมตีในระหว่างที่ปล่อยการโจมตีปกติแบบชาร์จพิเศษ เธอจะสามารถปล่อยการโจมตีปิดฉากล่วงหน้าได้ และเกิดการหลบหลีกสมบูรณ์ พร้อมทั้งซ้อนทับตัวคูณ stun damage และทำให้ศัตรูเนี่ยโดนโจมตีอย่างสาหัสเลยทีเดียว ค่อนข้างน่าสนใจนะ หลังจากที่อธิบายความสามารถของ qingyi ไปคร่าวๆแล้วนะครับ คราวนี้ลองมาฟังเหตุผล ที่คุณควรเปิด qingyi ใน patch 1.1 กันดีกว่านะ หลังจากที่จู้หยวนเข้าตู้ไม่นานมานี้นะครับ ก็ทำให้มีเสียงตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็คาดหวังในเรื่องของทีมตำรวจในอนาคต และใน patch 1.1 ที่จะมานี้นะครับ ก็มีตัวละครจากทีมตำรวจเพิ่มเข้ามาถึง 3 ตัวละครด้วยกัน ก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร rank S 2 ตัวนะ ก็คือ qingyi กับเจนโด และตัวละคร rank A อีก 1 ตัวนะครับ ก็คือเซตโลเวลนั่นเอง น้อง qingyi เป็นตัวละคร stun ธาตุสายฟ้า ซึ่งถ้าเกิดใครที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มี stun อยู่ในทีมเลยเนี่ย แถมยังต้องทนใช้แอนบี้ซึ่งเป็นตัวละครในระดับ rank A อยู่ณตอนนี้นะ ผมแนะนำว่าควรเปิดหา qingyi มาเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแอนบี้ที่เป็นตัว stun ธาตุสายฟ้าเหมือนกัน แต่ tier ต่ำกว่าเนี่ยยังไงซะ qingyi มันก็ย่อมดีกว่าละครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยในโหมดชิยู defense มันจำเป็นต้องใช้ 2 ทีมเนาะการที่มีตัว stun rank S 2 ตัวติดไว้ใน ID เนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะเสียหายอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใน ID ของคุณมีตัว stun 2 ตัว แล้วคุณไม่ได้อวยน้อง qingyi ด้วย แนะนำว่าจะข้ามก็ได้นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวละครใหม่ใน patch 1.1 ทั้ง 3 ตัวละครเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้อง qingyi เจนโดหรือเซตโลเวลสักก็ตาม จะมาพร้อมกับ mechanic ใหม่ในการเก็บเกจชาร์จโจมตี ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวละคร patch 1.0 นั้นเนี่ยนะครับ mechanic ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการเก็บ stack ไม่ว่าจะเป็นน้องฉลามเอลเลนที่จะต้องเก็บ stack ให้ครบ 6 ก่อนใช่ไหมหรือไม่ว่าจะเป็นตำรวจจู้หยวนที่ต้องเก็บกระสุนให้ครบ 9 นัด หรือแม้แต่เกสโซคาคุก็ตาม มันก็จะเป็นสายเก็บ stack ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่สำหรับน้อง qingyi เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากการเก็บ stack ตามจำนวนครั้งให้กลายมาเป็นเกจพลังงาน หมายความว่ายิ่งโจมตีเท่าไหร่ เกจของเราเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองนะครับ ให้เราคิดซะว่ามี skill EX ไว้ให้กดใช้เพิ่มอีก1 skill เลยก็ว่าได้ และเมื่อเราสะสมเกจเต็มแล้วเนี่ยก็จะสามารถชาร์จโจมตีได้อย่างรุนแรงอีกด้วย เพิ่ม speed ในการทำ stun ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบตัวละครแนวโจมตีแบบรวดเร็วอะรับรองว่าคุณต้องถูกใจน้อง qingyi แน่นอนครับ เพราะว่า qingyi เนี่ยเป็นตัวละครสาย stun ที่เร็วเวอร์มากเลยนะครับ พอๆกับเนโกมาตะเลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวละครธาตุสายฟ้านี้เนี่ยนะครับจะมีจุดเด่นด้านจำนวนฮิตที่ค่อนข้างถี่และสูงทำให้สะสมค่า anomaly ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะช็อค แต่น้อง qingyi เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของสาย stun เนะซึ่งถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกับตัวละครสาย stun ตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นแอนบี้โคเลดาหรือแม้แต่ไลคอนก็ตาม ในเรื่องของความเร็วเนี่ยสู้ qingyi ไม่ได้เลยสักตัวนะครับ เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมใครที่ชอบเล่น gameplay ไวๆ มันก็ต้องจัดซะหน่อยเถอะละมั้งมาฟังกันต่อครับจาก patch 1.0 ตู้ล่าสุด ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะเปิดได้ตัวละครตำรวจสาย Attack อย่างจู้หยวน แต่ตอนนี้เนี่ยทีมจู้หยวนน่ะมันยังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่เนาะจากที่เล่นๆกันผมสังเกตได้เลยนะ หลายคนเนี่ยก็จะนิยมใช้ทีมแบบเบื้องต้นน่ะก็คือ combo กับนิโคเพื่อที่จะมาช่วยเพิ่ม buff ธาตุลด def แล้วก็ stun อีก 1 ตัวเนาะบางคนก็ใช้เป็นแอนบี้โคเลด้ามั่ง หรือไลคอนก็แล้วแต่ ID ของแต่ละคนนะเนาะซึ่ง mechanic ในการเล่นจู้หยวนเนี่ยมันจะยิงแรงขึ้นเมื่อศัตรูติด stun ทำให้หากคุณจะเล่นจู้หยวนเป็น damage หลักจริงๆ ก็บังคับว่าต้องใส่ตัว stun ลงทีมไปนั่นแหละเนาะเพราะแบบนี้นั่นเองครับ qingyi เนี่ยมันจึงเหมาะสมเป็นอย่างมาก เพราะว่าน้องเป็นตัวสาย stun แถมยังอยู่สังกัดเดียวกันกับจู้หยวน มันก็จะส่งผลให้การเล่นทีมตำรวจนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และการมาของน้อง qingyi นั้น ทีมสายฟ้าเนี่ยอาจจะเป็น meta ใหม่เลยก็ว่าได้นะ ถ้า ID ของใครก็แล้วแต่เลยนะครับ มีตัวละคร rank S ธาตุสายฟ้าอย่างเกรสหรือ rina ทั้ง 2 ตัวเนี่ยนะ หรือมีตัวใดตัวหนึ่งในนี้เราอาจจะพ่วงแอนตันมาเสริม คุณจะได้ทีมธาตุสายฟ้าแบบ full team เลยนะ เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับทีมสายฟ้าก็จะใช้ตัวละครแอนบี้เป็นตัว stun หลัก แต่ค่อนข้างที่จะโจมตีช้าไปหน่อยเนาะถ้าเกิดคุณสุ่มได้ qingyi มาร่วมทีม ก็สามารถใช้แทนแอนบี้ได้เลย และมันก็จะเป็น full team สายฟ้าของจริง เราก็อาจจะจัดเป็น qingyi เกรส rina ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะทีมเนี้ยนะครับ เนื่องจากว่า rina เนี่ยนะครับจะเป็นตัว boost damage ธาตุสายฟ้า แถมยังมี buff เจาะเกราะศัตรูอีกด้วยนะ ส่วนตัวละครเกสเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแจกสถานะช็อคเพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆ น้อง qingyi ก็จะทำหน้าที่ stun ศัตรูได้อย่างรวดเร็วทำให้มีโอกาสทำ combo และ burst damage ได้เยอะขึ้นไปอีกนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็น meta ใหม่ที่สูสีกับทีมน้ำแข็งในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ไม่ทราบว่าป้ายยาพวกนายเนี่ยสำเร็จกันหรือเปล่า อยากสุ่มน้อง qingyi กันบ้างไหม ถ้าเกิดใครอยากสุ่มเลยนะครับ เตรียมดองเพชรกันได้เลย เพราะว่าน้องจะเข้ามาแล้วนะ ขอดูในส่วนของตู้กาชาหน่อย เหลือเวลาอีกแค่ 10 วันเท่านั้นนะครับ ผมก็เตรียมมาไม่มากไม่มายแล้วครับ 10,000 เพชรกับอีก 11 ฟิล์มลุง ซึ่งผมบอกตรงๆนะ ลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะกดน้อง qingyi ดีหรือเปล่า เพราะว่าตัวละครผมมันเต็มไปหมดละครับเนี่ยดูดิ ไม่มีของที่จะปั้นแล้วอ่ะ แล้วถ้าเกิดผมสุ่มน้อง qingyi มาอีกทรัพยากรและเงินเนี่ยผมคงไม่พอแน่ๆ ตัวเก่ายังไม่เสร็จเลยตัวใหม่จะมาอีกแล้ว ID ผมเนี่ยคือมันมีตันอยู่แล้วไง ผมก็เลยสองจิตสองใจอยู่ว่าจะยังไงดี ตัวใหม่ใครๆมันก็อยากได้แล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากจะมาลองทีมจู้หยวนด้วยไง ถ้าเกิดผมได้ qingyi มานะ เบื้องต้นผมอยากจะลองทีมแบบจู้หยวน qingyi แล้วก็นิโคก่อน หรือถ้าเกิดใครมี rina อยู่แล้วเนี่ย จะลองทีมแบบนี้ก็ได้นะ จู้หยวน qingyi แล้วก็ rina เนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะทีมนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะว่าสายฟรีเนี่ยควรที่จะสุ่มน้อง qingyi หรือเปล่า ถ้าข้ามเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมสำหรับผมเลยนะ แนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันง่ายๆ ถ้า ID ของคุณ มีตัว stun 2ตัวแล้ว ต่อให้มีจู้หยวนด้วย แต่ ID คุณมี stun แล้วเนี่ย2ตัว คุณจะข้ามก็ได้นะ ประหยัดเพชรด้วย เพราะว่า qingyi เนี่ยถามว่ามันมีตัวแทนไหมมีครับ ก็คือแอนบี้เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุเดียวกันน่ะสายฟ้า stun เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ามัน stun ช้ากว่าก็เท่านั้นเองแหละครับ สามารถที่จะใช้แทนไปก่อนได้ แต่ถ้าเกิด ID ใครมี stun แค่ตัวเดียวก็คือแอนบี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรที่จะพลาดในส่วนของ qingyi ข้ามไม่ได้ครับ ถ้า ID แบบเนี้ยคุณจำเป็นที่จะต้องสุ่มเตรียมเพชรให้ดีก็แล้วกัน แล้วก็ขอให้ไม่หลุด rate ด้วย แต่สำหรับ ID ผมขอดูก่อนว่าจะสุ่มดีหรือเปล่านะสองจิตสองใจอยู่ตอนนี้ และนี่ก็คือรายละเอียดของน้อง qingyi และสายฟรีเนี่ยควรสุ่มหรือข้ามอธิบายไว้หมดแล้วนะ ลองไปคิดพิจารณาดูอีกทีก็แล้วกัน ผมก็ให้เหตุผลไปหมดแล้ว สุดท้ายนี้ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับน้อง qingyi ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไป ละ